สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอีฟตีซาน หะยีสาแม กำลังศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาบริหารการศึกษา รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ วันนี้ขออนุญาตแนะนำแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนที่น่าสนใจของจังหวัดสงขลา นั่นก็คือ อุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้าง อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลาค่ะ
โรงเรียนบ้านคูในสัง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หก ตำบลแค อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ปัจจุบันมีนายไพศาล นิเรศ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต สาม ค่ะ ลึกเข้าไปในผืนป่าสงขลา ภายใต้ภูเขาเงียบสงบแห่งหนึ่ง คืออุโมงค์ที่เคยเป็นหัวใจของขบวนการคอมมิวนิสต์มาลายา นี่คืออุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้าง สถานที่ที่อดีตไม่ได้ถูกลืม แต่ถูกเล่าอย่างมีชีวิต อุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้าง หรือหมู่บ้านปิยมิตร ห้า ที่ตั้งอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้าง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลคลองกวาง อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ระยะทางและการเดินทาง จากตัวเมืองหาดใหญ่ ระยะทางประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางโดยรถยนต์ประมาณ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาที เส้นทางขับตามทางหลวงหมายเลข สี่ เพชรเกษม แล้วเลี้ยวเข้าทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หก ถึงอำเภอนาทวี เลี้ยวเข้าเส้นทาง สี่หนึ่งหก ไปยังเขาน้ำค้าง จากตัวเมืองสงขลา ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ก่อนจะเข้าสู่อุโมงค์ เราจะพบกับนิทรรศการด้านหน้า ภาพป้ายทางเข้า ห้องจัดแสดง เอกสารโบราณ ที่จัดแสดงภาพถ่ายขาวดำ เอกสารลับ แผนที่การรบ อาวุธจำลอง และเครื่องใช้ในป่า ทุกชิ้นบอกเล่าเรื่องจริงของผู้คนที่เคยมีชีวิตอยู่ด้วยอุดมการณ์ในยุคที่การต่อสู้อยู่เหนือการเห็นต่าง ในส่วนของพิพิธภัณฑ์สงครามประวัติศาสตร์ ภาพห้องจัดแสดง หุ่นจำลอง พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไม่ได้สะสมแค่วัตถุ แต่มันเก็บจิตวิญญาณ บันทึกเรื่องราวของอดีตนักรบในป่า จากชีวิตจริงที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ ความเหนื่อยล้า และความหวัง เสื้อผ้าเก่า หมวกสนาม บันทึกภารกิจ ภาพสหายร่วมรบ รวมถึงอาวุธต่างๆ พิพิธภัณฑ์รากไม้ ภาพรากไม้จริง การจัดวางเป็นศิลปะ อีกมุมหนึ่งสร้างแรงบันดาลใจ พิพิธภัณฑ์รากไม้ ที่จัดแสดงรากไม้โบราณ รูปร่างแปลกตา ที่สื่อถึงการยึดโยง ความอดทน และรากเหง้าของอุดมการณ์ รากรูปมือ รากพันกันคล้ายวงจรชีวิต จัดวางคู่ถ่ายถ่ายนักต่อสู้ จุดเริ่มเดินเข้าอุโมงค์ ต้องเดินขึ้นบันได หนึ่งร้อยแปด ขั้น สู่ยอดเขาเหลียงซาน เพื่อเข้าสู่ทางเข้าหลักของอุโมงค์ จุดกำเนิดทางประวัติศาสตร์ อุโมงค์แห่งนี้ถูกขุดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยกลุ่มคอมมิวนิสต์มาลายา ถูกใช้เป็นฐานที่มั่นลับในการต่อสู้กับกองทัพรัฐบาลไทยในยุคสงครามเย็น อุโมงค์นี้สร้างขึ้นด้วยแรงงานมือของสมาชิกกลุ่ม ใช้เวลาราวสองปี และมีโครงสร้างซับซ้อน ลักษณะอุโมงค์ ความยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ลึก สาม ชั้น มีทางเข้าออกถึง สิบหก ช่องทาง เพื่อใช้ในการหลบหนีและอำพราง ภายในประกอบด้วยห้องต่างๆ เช่น ห้องประชุม ห้องพยาบาล ห้องครัว ห้องผู้นำ ห้องเก็บเสบียง และสนามยิงปืน อุโมงค์ใต้ดินนี้ถูกขุดด้วยแรงคนกว่า สองร้อย คน ใช้เวลากว่า สอง ปี มีความลึก สาม ชั้น ความยาว หนึ่ง กิโลเมตร และมีทางออกมากถึง สิบหก ช่อง มีห้องประชุม จุดวางแผนยุทธศาสตร์ ห้องพยาบาล เตียงไม้ ผ้าขาว ยาสมุนไพร ห้องครัว แค่ครก เสื่อ กับไฟกองเล็กก็เพียงพอ ห้องผู้นำ เตียง โต๊ะ เข็มทิศ และกระเป๋าหนังสือ ห้องเก็บเสบียง ถังน้ำ ถุงข้าวสาร เสื่อมัดรวม สนามยิงปืน เสียงก้องในโพรงดิน นี่ไม่ใช่ที่หลบภัยธรรมดา แต่มันคือหมู่บ้านใต้ดินที่มีชีวิตครบถ้วน การมาเรียนรู้นอกห้องเรียนในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์จากของจริง สถานที่จริง และเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนในห้องเรียนสู่ประสบการณ์ตรง กิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่นี่ สามารถบูรณาการกับหลายรายวิชา สังคมศึกษา เรียนรู้ประวัติศาสตร์ความขัดแย้งและอุดมการณ์ ภาษาไทย เขียนบันทึกความรู้สึกถ่ายทอดสิ่งที่ได้เรียนรู้ ศิลปะ ถ่ายทอดความรู้ผ่านภาพวาด โปสเตอร์ และงานสร้างสรรค์ วิทยาศาสตร์ ศึกษาสภาพภูมิประเทศ ระบบถ้ำ และป่าเขา เทคโนโลยี จัดทำสื่อวิดีโอ รายงาน หรือ พรีเซนเทชันสมัยใหม่ นักเรียนที่มาที่นี่จะได้เรียนรู้มากกว่าประวัติศาสตร์ พวกเขาจะเข้าใจคุณค่าของสันติภาพ และเรียนรู้การอยู่ร่วมกันอย่างมีเหตุผล ผ่านบทเรียนจากความขัดแย้งในอดีต อุโมงค์เขาน้ำค้างไม่ใช่แค่ทางเดินใต้ดิน แต่คือทางเดินแห่งศรัทธา ความเชื่อมั่น และอดีตที่ควรค่าแก่การจดจำ เรื่องเล่าจากใต้ดิน บทเรียนของความกล้าในประวัติศาสตร์ ดิฉัน นางสาวอีฟตีซาน หะยีสาแม นักศึกษาปริญญาโท สาขาวิชาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ